สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนาวินครับ
ตะวันครับ
อายุเท่าไหร่กันเนี่ย
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดครับ
แล้วเป็นคนจังหวัดอะไร
อุดรครับ
สกลครับ
คนอีสานป่ะ
คนอีสานครับ
ว่าอีสานได้ป่ะ
โอ้ได้ครับ
แล้วรู้จักกันได้ไง
ตบีน้ำมันแข่งด้วยกัน
ตัวแทนภาคอีสานแสดงว่าสองคนนี้ก็เต้นเก่งอะเลยเต้นได้ทุกเพลง
ก็ทุกเพลงครับ
ได้ครับ
สมมุติว่าตอนนี้เพลงขึ้นแล้วจังหวะมาแล้วสามสองหนึ่งไป แล้ววันนี้เรามาทำอะไรที่เมืองกรุง
มาเดินเล่นครับ
มาเที่ยวครับ
สังเกตนะทุกคนสองคนเนี้ยมันตอบคำตอบเดียวกัน แต่คนละคำโสดไหมทั้งคู่
โสดครับ
ก็ไม่รู้
อาจจะไม่โสดก็ได้ครับ
คนที่กักสถานะนี่เป็นคนนิสัยไม่ดีจริงไหม
ผมว่าจริงครับ
และเรานิสัยไม่ดีจริงไหม
นิสัยไม่ดีจริงครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอา แล้วเรากักสถานะคนอื่นไหม
ไม่กัก
เฮ้ย
เกือบสุดท้ายขอสเปคสาวๆหน่อย
ชอบคนที่แบบเข้ากันได้ คนที่มี taste music แบบใกล้เคียงกัน
แล้วเราอ่ะ
ก็ประมาณนั้นครับ
พี่ไม่ได้ชงอะไรแบบนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะเคสุดท้ายครับเปิดรับให้หน่อย
ไอ จี เอ็น ดอท เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น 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 underscore ครับ
P A W A N จุด S U N N Y Y ครับ
โอเคเรียบร้อยวันนี้พี่มีขนมมาให้ด้วยครับ อ่านี่ครับ
ผมอยากกินมานานแล้ว
เดี๋ยวลองดูแล้วมาเมนใต้คลิปด้วยนะว่าอร่อยไหม
ได้